นะเดี๋ยวในช่วงเวลาถัดไป แต่พระอาจารย์ที่รู้ตัวว่า เดินทางมารับทุนการศึกษา นะ พระอาจารย์อย่าลืมมารายงานตัวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพระอาจารย์ครับ
อาจารย์โต๊ะโต๊ะด้านในหลายเยอะนะ โต๊ะด้านในเยอะอยู่ ท่านผอ.มงคลชัยศรีสะอาดนะครับท่านผู้อำนวยการสกรจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ในมุทิตาแล้วก็ท่านผอ.สมบูรณ์ผอ.สงวนทรัพย์ทิพย์รังสีพร้อมด้วย โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์วิทยาแล้วก็ท่านศึกษาท่านรองศึกษาธิการจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยผู้แทน ศึกษาธิการจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับพระอาจารย์นิสิตปปส นะครับถ้ายังอยู่อย่างไรขอนิมนต์ นิมนต์สัก แป๊บหนึ่งนะครับที่ผมนะ อาจารย์ทุกๆรูปนะครับที่เดินทางมา ครับในช่วงนี้เป็นหน้าที่ของน้องๆนะครับจากโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์วิทยานะครับ เดี๋ยวน้องๆนักเรียนที่เดินทางมา เดี๋ยวขอปรับพื้นที่สัก ระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมารายงานตัวนะ สำหรับพระคุณเจ้าที่รับทุนก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวขอดูแลในด้านสถานที่สักระยะหนึ่งนะครับ
ท่าน ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่หมู่สองตำบลหนองสวงนะครับท่านผู้ใหญ่ พัดนะครับท่านผู้ใหญ่พัดเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษานิดนึงครับท่านผู้ใหญ่พัด ถ้าอยู่บริเวณนี้ขออนุญาตท่านผู้ใหญ่พัด พบปรึกษา ผมนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยสำรับถวายหนึ่งร้อยสี่สิบหกคู่นะครับ ขออนุญาตโมทนานะครับซึ่งรายชื่อที่ส่งมาอยู่ในมือผมเดี๋ยวผมจะได้ พิมพ์รายชื่อทุกท่านนะครับถวายกราบเรียนพระเดชพระคุณต่อไปนะครับขออนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณพระสงฆ์ ที่ได้มาฉลองศรัทธา ญาติโยมได้ทำบุญกับพระคุณเจ้าในจังหวัดอุทัยธานี ทุกรูปเลยนะครับวันนี้พระสงฆ์ลงเต็มทุกสำรับเลยนะครับ บางทีสำรับละสองรูปด้วยครับด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบหกคู่นะครับ ยังไงฝากช่วยท่านอาจารย์ดรช่วยประชาสัมพันธ์ขอบคุณสำรับเอาหวานแล้วก็กราบขอบพระคุณพระสงฆ์ที่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้พระเดชพระคุณด้วยนะ
ในช่วงของการที่แจก ทุนการศึกษาของพระเดชพระคุณอย่างกับทุกปี ที่เราได้น้อม นำทุนการศึกษามาให้ทุกๆระดับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับประถม ระดับมัธยม ระดับอุดมศึกษา เรียกว่าทั่วทั้งจังหวัดอุทัยธานีเลย เรียกว่าไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็น เหล่าศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณได้ น้อมนำปัจจัย มามอบให้กับพระเดชพระคุณได้แจกเป็นทุนการศึกษา ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแสดงจากน้องๆโรงเรียนอุทัยธรรมนุวัฒน์วิทยา ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ท่านผอ.เพิ่มศรีเศรษฐพานิชนะครับผอ.โรงเรียน ที่ให้ความเมตตากับวัดหนองขุนชาติมาโดยตลอดเลยโรงเรียนทองประสานเวชเนี่ยนะครับและทุกๆโรงเรียนของ ในเขตอำเภอหนองหานนี้ก็จะ มาอุปถากอุปถัมภ์วัดหนองขุนชาติเป็นประจำ ทุกงานเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณในเบื้องต้น ในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ ของทางวัดหนองขุนชาติได้ ปรับนะปรับพื้นที่เพื่อที่จะน้อม นะ น้อมนำ
ข้างหน้าเลยก็ได้ครับคุณโยมข้างหน้าเลยครับ ครับด้านหน้าเลยครับ
เด็กมารายงานตัวหมดยัง